สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับผมบ่าวหนุ่มมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือเจริญทรัพย์นะครับเนาะ อำเภอสังขะนะครับผมจังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นนัดวัน พฤหัสนะครับผมที่ 18 นะครับเนาะ 18 พฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นนัดแรกนะครับผมที่มันเปิดในรอบหลายเดือนนะครับผม นะครับคนก็อาจจะบหลายนะครับเนาะพี่น้องครับนะครับเจ้าที่พาพี่น้องเมืองจันทน์นะครับเนาะ นะครับก็ถือว่ามีประมาณ10กว่าตัวพี่น้องครับตอนนี้นะครับเนาะนะครับผม บ่าวหนุ่มอยากเชิญชวนนะครับเนาะผู้ใดนะครับอยากมาเมืองมาซื้อมาขายงัวนะครับผมมาดูทีนะครับ เพิ่นอยู่ถนนเส้นสุรินทร์นะครับ เส้นสังขะบัวเชดนะครับเนาะนะครับผมเพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสนะครับเนาะนะครับผม เอาพี่น้องครับก่อนสิไปรอเมืองงัวนะครับผมฝากเจ้าหน่อยด้วยครับเด้อนะครับเนาะนะครับ พี่น้องท่านใดอยากเป็นผู้สนับสนุนบ่าวหนุ่มนะครับผมเป็นผู้สนับสนุนค่าน้ำมันนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มจะขึ้นเบอร์บัญชีให้นะครับเด้อนะครับผมสามารถโอนมาได้พี่น้องครับนะครับ10 บาท20 บาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะเป็นค่าน้ำมันให้บ่าวหนุ่มในการเดินทางนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ครับบ่าวหนุ่มก็อยากไปถ่ายหลายตลาดนะครับพี่น้องครับอยากไป ให้หมดทุกจังหวัดนะครับเนาะ พี่น้องจะสิได้มึงงัวหลายๆขึ้นพี่น้องครับมันก็ต้อง ค่าน้ำมันพี่น้องครับเหมือนหลายนะครับพี่น้องครับบอกตรงๆว่าเหมือนหลายนะครับเนาะบ่าวหนุ่มก็จกทุนจน บนเรือเลยนะครับพี่น้องครับ ช่วยๆกันนะครับเนาะ <laughs> FC บ่าวหนุ่มนะครับผมแต่ครับเดี๋ยวพาไปเลาะมือนะครับเนาะ ตัวนี้จะบาทครับพ่อครับนี่
อยาก33ครับอยาก
พ่ออยากได้33,000เนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้อายุเป็นจักเดือนครับพ่อนี่
7 เดือนครับ
อายุ7 เดือนนะครับเนาะ
ลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดง PZ 130สูงยาวเขาดีนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เนื้อหนังดีพี่น้องครับ นะครับผมอ้วนสมบูรณ์อยู่นะครับเนาะตัวนี้33,000มาตีพ่อ
ครับผม
อีพ่อเอามาตัวเดียวป่ะมื้อนี้
ครับมาตัวเดียวนะครับตลาดพอดี
ตัวเดียว พ่อมาจากบ้านไหนเนาะ
มาจากบัวเชษครับ
บัวเชษนะครับเนาะ อีพ่อมีเบอร์โทรบ่ขอเบอร์โทรพ่อเนี่ย
089ครับ
089
207
207
1604ครับ
1604นะพ่อเนาะนะครับอีพ่อซื้อยังครับนี่
หมีครับ
ผมมีนะครับผม33,000ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อได้เบิดมือครับกันในราคาขายเลย
<laughs> ต่อได้มันหนูขึ้นมานะครับเนาะนะครับเอาพี่น้อง นะครับ33,000นะครับผูน้อย อายุประมาณ 7-8 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกปีศาจแดงพี่น้องครับ สูงประมาณ
135บวก
135บวกนะครับเนาะ โครงสร้างดีนะครับน้องแง่อยู่นะครับเนาะขับไปได้สองทางตรงนี้นะครับเนาะ เหมาะสำหรับพี่น้องนะครับอยากซื้อไปเลี้ยงเลี้ยมหยานะพ่อเนาะ ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผม
ผมมันๆนะครับผม เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยว โอ้ยจะนำมาใหม่นะครับเดี๋ยวไปเลาะมึงนะครับเนาะ เนื่องจากว่านะครับเป็นตลาดเปิดใหม่ในรอบหลายเดือนพี่น้องครับคนก็เลยบ่ทันหลายนะครับผม อยากเชิญชวนเขามากันนะครับเนาะ ตัวนี้เปิดแท่งบ่ครับนี่ตัวนี้ครับ เปิดเจ้าบาทนะครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้38
38อ๋อมาสองตัวนะพี่เนาะสองสามตัว
สี่ครับ
สี่ตัวเดี๋ยวครับรอชมพี่น้องครับนี่เป็นเรื่องกันนะครับเนาะ เปิดราคาได้ไหมครับพี่ครับนี่ครับบอกนะครับ แม่นี่ครับเปิดเจ้าบาทครับเนี่ย
นี้เปิด38
38นะครับเนาะ เพิ่นให้ลุงมาแล้วเจ้าโตครับนี่
ยังครับไม่สาว
โอ้แม่สาวนะครับ พี่น้องครับ38,000นะครับผมสูงประมาณ 138บวกๆอยู่นะครับเนาะตัวนี้นะครับ สูงยาวเขาดีนะครับผม ติดลูกกระทบจะหน่อยนะครับเนาะ แดงครบเครื่องนะพี่เนาะครับครบเครื่องนะครับผม เอาไปเลี้ยงลามคิดยาพี่น้องครับ38,000นะครับผม ตัวนี้แหละครับนี่
ชุดนี้ว่า65ครับสามตัว
ตัว สามตัวตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
ยกชุดนี้
ครับ
65นะครับ บ่แยกกันบ่ครับบ่แยกบ่
แยกครับ
แยกตัวนี้จะบาทครับนี่
แยกตัวนี้22,000ครับ
22,000นะครับเนาะ ตัวนั้นแหละครับ
นั้น21,000
21,000ตัวนี้แหละครับ
มันก็22,000
22,000นะครับยกแพ็กกะ
65,000
65,000นะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ สามตัวนะครับ เล่น้อย เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงยานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้มึงนะครับ ตัวละ20,000กว่าพี่น้อง
อะไร อาจารย์บอก
มาจากบ้านนะครับพี่นี่ครับ ภูสิงห์ศรีสะเกษนะครับเนาะขอเบอร์โทรหนะครับผม
085ครับ
085
676
676
1021ครับ
1021
ครับ
ซื้อยังครับนี่
ซิปเปิลครับ
หายเปิ่นนะครับเนาะขอบคุณครับพี่ครับมันๆนะครับผม
ครับ ครับครับ
เอาพี่น้อง บรรยากาศกับคนบ่ร้ายกะนะครับเอาให้เมืองสุยางนะครับเนาะ ไทยเท่าที่มีพี่น้องครับให้เมืองนะครับผม ตอนนี้เป็นอายุ7 เดือนครับนี่อายุเป็นประมาณเดือนจักปี
ไม่ทราบครับ
อาจจะประมาณปีกว่าเนาะ
ครับ
นะครับ โอ้ลำใหญ่นะครับด่างใหญ่นะครับอ้วนสมบูรณ์นะครับเนาะ
ครับ
นะครับ เหล่ขาวๆพี่น้องนะครับ45,000นะครับผมตัวนี้สูงประมาณ138บวกๆนะครับเนาะ
ครับ
840นะครับผม 45,500
ครับ
45,000นี่เนาะ
45,000ครับ
เรา45,000นะครับผมตัวแม่นะครับเนาะป้าครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็
ก็ราคา45,000เท่ากันครับ
45,000นะครับเนาะนะครับ อายุกับประมาณนะครับปีกว่าๆ2 ปีนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับผม ใหญ่หนาเลยพี่น้องครับเอาไปเล่มหญ้านะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับได้สบายๆนะครับผมสายเหนือสายคุณ นะครับ โอ้แข้งขาใหญ่นะครับสูงประมาณ138บวกๆขึ้นกันนะครับตัวนี้นะครับเนาะ มึงแม่ลูกงามๆนะครับที่นี่นะครับผม
แม่ลูก
65,000พี่
65,000ครับ
65,000นะครับ ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
ลูกสองหรือลูกสามครับนี่ ตัวนี้
นะครับ
ประมาณลูกสองลูกสามนี่นะครับเนาะ
ครับ
นะครับจากเขาแม่เพิ่นนะครับ โอ้ใจลูกนานะครับเนาะให้ลูกนาดีนะครับผม ลูกเพิ่นจะเดือนครับพี่ครับ อายุเพิ่น แต่ผมกาผมก็สิกาประมาณ
ปี ถึงปี
7-8 เดือนนะครับตัวนี้นะครับเนาะ นะครับแม่ก็สูงประมาณ140บวกลบนะครับเนาะ 65,000นะครับ ตัวน้องใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์โทรหนะครับพี่ครับเบอร์โทรเบอร์ใดเบอร์ติดต่อเนาะ
โอ้
พี่
087
087
453
453
4944ครับ
4944นะครับเนาะนะครับผม นะพี่น้องครับเดี๋ยวพี่พาไปเมืองทุกคนเดินหน่อยครับนะครับเดี๋ยวสินะครับ เชิญชวนนะครับนะพี่น้องอยากมาเมืองง่วนะครับผมมาเดี๋ยวนะครับเด้อเปิดทุกวันพฤหัสนะพี่เนาะ
ครับ
นะครับผมมา
ที่
กันหลายๆพี่น้องครับ
ตลาดวัวเจริญพาณิชย์
นะครับเส้น สังขะโบเชตนะครับเส้นนะครับที่ถนนใหญ่นะครับ เอาต่อช่วยกันนะครับดันช่วยกันนะครับ นะครับพี่น้องในมี สองท่านในการซื้อขายงัวนะครับเนาะ ตัวนี้แม่ลูกใช่ไหมพี่
แม่ลูก
แม่ลูก
45,000ครับ
45,000นะครับเนาะ ลูกแรก
ลูก เพิ่งเกือบจะถึงเดือนแล้วครับ
อ๋อลูกเพิ่งออกมานะครับเนาะ
ครับ
อายุประมาณเกือบเดือนนะพี่น้องครับ เล็กน้อยนะครับ <laughs> 45,000นะพี่เนาะนะครับ
ครับ 45,000แม่
พี่น้อง เอาไป เลี้ยงนะครับผมสำหรับผู้หางัวแม่ลูกนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณครับพี่ครับมันมานะครับผมมันมาครับ ขายดีขายดีนะครับผม พี่น้องครับคนก็เริ่มมากแล้วนะครับผมแต่ว่ากันยังถือว่าบ่หลายนะครับเนาะถือว่าบ่ทันหลายนะครับผมนะครับ ตัวนี้เปิดเจ้าบาทครับพ่อนี่ครับตัวนี้ 34,500นะครับเนาะ ตัวนี้เพิ่นจักเดือนครับอายุเพิ่นปีกว่าเนาะ
ปีกว่า
ปีกว่านะครับผม
ปี 3 เดือน
พี่น้องครับโครงสร้างดีนะครับ สูงประมาณ138บวกๆอยู่นะครับเนาะตัวนี้นะครับ โอ้ เนื้อหนังดีนะครับแข้งขาใหญ่อยู่นะครับ ปีกว่าๆนะครับผม โอ้นะครับเดี๋ยวนะครับ ไปเป็นตัวแม่นะครับ ตัวนี้เปิดเจ้าบาทครับตัวนี้ ซอกันเนาะ34,500นะครับ ต้นนี้ให้รู้เมื่อไหร่เจ้าตัวครับพ่อ ลูกสองนะครับผม พี่น้องครับสีจำปานะครับ เครื่องกับพ่อมีอยู่นะครับเนาะอาจจะเป็น นะครับหน้าหนาอยู่นะครับผม สูงประมาณ138บวกๆอยู่นะครับ อีพ่อ <laughs> พ่อเดี๋ยวมาบอกเบอร์โทรกันพ่อ <laughs> ขอ บ่มีบ่ครับบ่มียังครับบ่มียังครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ ที่ว่านะครับ ที่ว่าเช็คราคากันไปนะครับเนาะ นะครับ
ตัวสองตัวก็เชิญที่ตลาดของเราได้เลยนะครับ
เจ้าบาทดีครับพ่อครับตัวนี้ครับ
นะครับ
เปิดเจ้าบาทนี่ครับตัวนี้
16,500ครับ
16,500นะครับเนาะ สาวน้อยบ่ครับจักเดือนครับนี่
เดือนว่า8 เดือนหรอ
8 เดือนนะครับเนาะนะครับเอาพี่น้อง
ถึง5 เดือนนะ
ค่าบ่สูงนะครับเนาะราคาเกษตรกรนะครับผม สูงเท่าไหร่นะครับตัวนี้มันเมตรบ่เมตรกว่าอยู่นะครับเนาะ เมตรนิดๆนะครับผม เนื้อหนังดีอยู่นะครับตัวนี้นะครับเนื้อหนังดี นี่เดี๋ยวให้เบิ่งท้าย นะครับ จะบาทกว่าพี่
16,500
16,500นะครับผมมาจากบ้านได้ครับนี่
เนี่ยครับบ้านภูคดี
อ๋อมีเบอร์โทรป่ะครับขอเบอร์โทรเนี่ย
093
093
465
465
0898ครับ
0898นะครับเนาะอันนี้ซื้อยังครับนี่
ชื่อแปมครับ
พี่แปมนะครับเนาะเอาพี่น้องนะครับ สาวน้อยนะครับผม เป็นเล่นะครับเนาะนะครับ เนื้อหนังดีอยู่นะครับผม นี่นะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งนะครับเล่อีกนะครับเนาะ
ครับ
ของพ่อเอามาจะตัวครับพ่อนี่
สี่โต้ครับ
สี่ตัวนะครับเนาะนะครับเอาตัวนี้
ครับ ครับ
เจ้าบ่ายครับนี่
อันนี้รอง30ครับ
30,000ถ้วน ลูกเมืองลาเอ้ยนะครับ อายุเป็นกี่เดือนครับพ่อตัวนี้กี่ปีครับนี่อายุเป็น
อันนี้ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่านะครับเนาะนะครับโอ้พี่น้องครับ เนื้อหนังดีสูงใหญ่นะพ่อเนาะสูงยาวเขาดีนะครับ ตัวนี้
สูงยาว
นะครับหลังงามอยู่นะครับ ผม สูงประมาณ135บวกๆนะครับเนาะ30,000ถ้วนนะพ่อเนาะนะครับ
ต่อรองได้
ลำตัวยาว สูงยาวต่อรองได้นะครับเป็นราคาร้องเฉย
ครับ ครับ
นะครับไปพอไปมึงตัวต่อไปครับ
ไอ้นั่นของผมอยู่
เอาตัวหุ่นนะครับ ไปพี่น้องครับของพ่อไปมาสี่หาตัวนะครับ ตัวนี้เป็นผู้ทั้งสองใช่ไหมพ่อ
ครับ
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้คู่หนึ่งเลยครับเอาร้อง46ครับ
ยกคู่เลย
ครับยก
46,000นะครับผม
ครับ46
อายุมันกี่ปีกี่เดือนพ่อตัวนี้สองคู่เนี่ย
อันนี้เกือบไอ้นี่เกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ 2 ปีนะครับเนาะเอาพี่น้องครับยกคู่นะครับผม ยกคู่46,000นะพ่อเนาะนะครับ อาซีบอ
ต่อรองได้นิดหน่อย
เนื้อหนังอาซีบอร้ายแต่ว่านะครับโครงสร้างดีอยู่นะครับเนาะเอาไปกินหญ้าเลี้ยงหญ้านะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผม
ตัวใหญ่นั่นก็40กว่าครับเป็นรถ
ตัวใหญ่นะขอพันนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยว ครับ อีพอมาจากบ้านได้ครับนี่มา
นั่นทับทิมสยาม
ทับทิมสยามก็ทะลักมันบ่
ครับนี่แหละ
อ๋อนี่
ครับผม
นะครับผม ครับพี่น้องครับพอพันนะครับ ตัวนี้นะครับเนาะ โอ้นะครับใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับ สูงประมาณ 50นะพ่อเนาะ
ครับ
บวกอยู่นะครับผมอายุเพิ่นกี่ปีพ่อสมเป็นหรือยังครับนี่
3 ปี
3 ปี
ครับ
นะครับเคยลองเสื่องยังครับนี่ลองยัง
ไม่ ครับ
เคยลองสมยัง
สมแล้วครับ
สมแล้วนะพ่อเนาะนะครับ
ครับ
น้องไงพี่น้องครับน้องไงนะครับ ไข่ดำนะครับเนาะ
ครับ
น้องไงไข่ดำนะครับ ยังรอยังหนุ่มอยู่พี่น้องครับตัวนี้เปิด
คือ47
47,000นะพ่อเนาะนะครับผม เอาพ่อวันนี้ขอเบอร์โทรพ่อหน่อยครับมีบ่
098ครับ
098
173
173
6506
6506นะครับเนาะคุณพ่อซื้อยังครับเนี่ย
ครับผม ชื่อเลื่อนพระจีนครับ
ซื้อเลื่อน
ครับ
พ่อเลื่อนนะครับผม
ครับ
ขอบคุณครับพ่อครับมันมาเด้อครับพ่อครับครับผม
ครับ ครับผม
พี่น้องครับผู้ได้มักพอพันนะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นของเจ้าบ่าวเนาะตัวนี้เนาะ พี่น้อง วัวพ่อเหรอครับเนี่ย
ไม่
อ๋อ
ไม่ได้จากของ ผมยาว
ผมยาว พี่น้องครับมักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะนะครับผมก็ถือว่ามื้อนี้งัวเพิ่นบ่หลายนะครับเนาะเพราะว่าตลาดเพิ่นกำลังมาเปิดพี่น้องครับก็เลย มีทายอยู่บ่จะโตนะครับเนาะนะครับผมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศพี่น้องครับ สิน้อยสิหลายบ่นุ่งก็ไปนะครับผม <laughs> นะครับ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อนะครับเนาะนะครับผู้ใดอยากมาเมืองงัวนะครับผม มาซื้อมาขายงัวอยู่นี่ก็เชิญชวนนะครับเนาะครับเพิ่นเปิดทุกวันพฤหัสนะครับผม นะครับผมเซ็นสังขะบัวเชษนะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเพิ่นเปิดนะครับตั้งแต่ตี 5ครับพี่น้องครับขอมาเรียกมาชมหน่อยนะครับเด้อนะครับผม นะครับผู้ใดอยู่ไกลๆนะครับเนาะนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพี่น้องครับสวัสดีครับ